ทุกคนครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการ improvise นะครับ ผมจะสาธิตในคีย์ C จะมี C E minor F และก็ G แต่เราจะโฟกัสไปที่วิธีการนำนะครับโน้ตที่เป็นโน้ตตัวแรกของห้อง หรือว่าโน้ตที่มันสวมเข้ากับคอร์ด C พอดีเนี่ย มาใช้ซึ่งสองแบบนะครับที่ผมสาธิตให้ดู แบบแรกก็คือการที่มีโน้ตสองตัวเนี่ย นำมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาลงท้ายด้วย C อ่าซึ่งโน้ตที่เป็นลงท้ายด้วยคอร์ด C เนี่ยในที่นี้ผมใช้เป็นโน้ต G ตัวนี้ครับสายสองเฟสที่แปด วิธีแรกก็คือมีสองตัวนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือสาธิตเป็น E กับ F สายสองเฟสที่ห้า หก E กับ F แล้วก็ลงท้ายด้วยโน้ตแรกเป็นคอร์ด C นี่นะครับ ก่อนที่จะไปคอร์ดอื่น จะเป็นนี่วิธีแรก วิธีที่สองก็คือไม่ต้องมี ตัวไหนมานำทั้งนั้นนะครับ รอให้ถึงจังหวะที่ถูกต้อง มันลงมาจังหวะพอดีเป๊บก็เล่นโน้ตตัวนั้นไปเลย อ่า ในที่นี้คือโน้ต G ไหมล่ะ สมมติว่าจาก G กำลังคอร์ด G กำลังจะไปหา C ตีอ่า เล่นตรงไปแบบนี้เลย ผมคงไม่บอกนะฮะว่าแบบไหนมันดีกว่าเหมาะสมกว่าเรื่องแบบนี้ นานาจิตตัง ชอบสะดวกแบบไหน อันนั้นเลือกตามนะครับ แต่สิ่งที่จะสื่อก็คือ อย่างแรกเลยความยากความง่าย บางคนถนัดบอกว่าไม่ต้องมีสองตัวมาให้กวนใจหรอกเดี๋ยวมันจะสับสน นิ้วไปรอที่ตรงนี้เลย อ่า พอสามสี่ก็จืดจริงจริงไปเลย บางคนถนัดแบบนี้ บางคนบอกว่ามันมันไม่ smooth อ่ะ มันจะต้องมีตัวเกริ่นนำก่อนดิ ไม่ใช่อยู่ๆโพล่งขึ้นมาเลย ก็เลยเลือกที่จะ มีสองตัว นะฮะ แต่วิธี การที่มีโน้ตเกริ่นนำเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองทำความเข้าใจกับตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยทุกทุกคนต้องต่อยอดต้องแตกยอดออกไปอีกนะครับ เพราะว่าการ improvise ห้ามอยู่กับที่ฮะ ต้องคิดไปเรื่อยๆครับ สามารถที่จะเอาโน้ตที่ไม่ใช่ที่ผมแนะนำเสมอไปก็ได้ ผมแนะนำเป็น E กับ F ใช่ไหม เพื่อนๆก็สลับเลยตอนแรกสลับเป็น F กับ E แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ หรือเพื่อนๆจะเอาสายสามก็คือโน้ต C กับ D ก็ได้ เฟสที่ห้ากับเจ็ดนะ C กับ D แล้วก็ อ่าตัวนี้ หรือจะเอา D C แล้วก็ หรือแม้กระทั่ง B กับ C นะครับสายสามเฟสที่สี่กับห้า B กับ C แล้วก็ หรือจะเป็น C กับ B อ่านะครับหรือแม้กระทั่งจะเอาโน้ตตัวที่มันเสียงมันแหลมกว่า สูงกว่า สายหนึ่งเฟสที่เจ็ดเฟสที่แปดไปเลยฮะ B กับ C ก็ได้ อย่างนี้หรือจะเป็น C กับ B โอ้ได้หมดเลยได้หมดเลยฮะได้หมดเลย แม้กระทั่งตัวของมันเองก็ได้ ไม่ต้องใช้สองตัวก็ได้ จะสามตัวสี่ตัวก็แล้วแต่อาจจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับมันมีวิธีการที่จะนำเข้าไปนะอ่ะเดี๋ยวนะครับผมจะ improvise ให้ดูนะครับเอาแบบสดๆเลยนะครับในช่วงท้ายๆซึ่งทางคอร์ดสี่คอร์ดที่ผมเลือกมา C E F แล้วก็ G นะครับ C E minor F G นะฮะ ผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะฮะทุกคนคือการ improvise มันจะลื่นไหลเนี่ยความรู้ความเข้าใจในสเกลในโน้ตก็จะต้องมีระดับหนึ่งเรื่องของ position ตำแหน่งเราเล่น C major เราก็ต้องรู้ว่า C major มันกระจายอยู่ตรงไหนยังไงกันบ้างนะครับในทั่วคอหรือบางทีไม่จำเป็นต้องทั่วคอก็ได้นะครับแต่เราจะต้องมีความ คุ้นเคยมีความมั่นใจกับโน้ตตัวนั้นๆกับ position ตำแหน่งนั้นๆนะฮะ แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือจินตนาการที่มองว่าสำคัญที่สุดครับ เราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการมีความคิดต่อยอดไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังอยู่บนพื้นฐานของการฝึกฝนที่มาในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าทักษะการเล่นเรามันไม่คล่องตัวโน้ตที่เราเลือกมาบางทีคิดได้แต่นิ้วมันไม่ไปมันไม่ไหลลื่นก็มีนะครับเอาลองเอา ลูกสดๆของผมนะครับสัก สี่ห้ารอบเลยกันนะฮะใน แทร็กตรงนี้นะครับไป ลองประยุกต์ดูนะครับ